Movie for You ขอเสนอ District 13 Ultimatum ปี สองพันเก้า ในอนาคตอันไกล เขต สิบสาม ยังคงเป็นพื้นที่อันตราย ที่ถูกกำแพงสูงตัดขาดจากโลกภายนอก เต็มไปด้วยแก๊งอาชญากรรมและความวุ่นวาย แต่ครั้งนี้กลับมีแผนลับจากภาครัฐ ที่หวังจะล้างบางเขต สิบสาม ให้สิ้นซาก เดเมียนและเลโต นักสู้สาย parkour ต้องกลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง เพื่อหยุดยั้งแผนชั่ว ก่อนที่เมืองทั้งเมืองจะถูกลบหายไปจากแผนที่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาตามลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่การเล่าย้อนไปในฉากสุดท้ายของตอนจบภาคแรก เดเมียนตำรวจหนุ่ม ได้ขับรถมาส่งเลโต้และโลล่าสองพี่น้องที่ทางเข้า บี สิบสาม เดเมียนได้ถามเลโต้ว่าเขาไม่อยากย้ายมาอยู่ฝั่งนี้จริงๆเหรอ เพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากำแพงที่กั้นระหว่างเขต บี สิบสาม และปารีสก็จะถูกทำลายลงแล้ว แต่เลโต้นั้นก็ตอบเพียงแค่ว่า เขาน่ะหวังว่ารัฐบาลจะทำตามที่สัญญาไว้ และเดเมียนนั้นก็ยืนยัน ว่าเขาจะคอยดูแลให้พวกผู้มีอำนาจทำตามคำสั่งของศาล และทั้งสองก็ลากันด้วยการ shake hand สุดท้ายก็ได้มีการสรุปออกมาว่า เวลาได้ผ่านไป สาม ปีแล้วนับตั้งแต่วันนั้น รัฐบาลได้มีการผลัดเปลี่ยนกลุ่มใหม่ แต่กลับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ภาพตัดมาที่กำแพงของ บี สิบสาม ที่ยังคงตั้งอยู่เหมือนเดิม ภายในเขต บี สิบสาม ยังคงวุ่นวายด้วยอาชญากรรม การค้าอาวุธเถื่อน การซื้อขายผิดกฎหมาย และก็ยาเสพติดเหมือนเคย ซึ่งได้มีการกล่าวถึงแก๊งในพื้นที่ต่างๆถึง ห้า แก๊ง ที่เป็นชาวต่างชาติเข้ามาปกครอง บี สิบสาม ด้วย ตัดกลับมาที่เลโต เขาน่ะได้นำระเบิดมาวางไว้บนกำแพงของ บี สิบสาม ลูกแล้วลูกเล่า ทันใดนั่นเอง รถตำรวจก็ต่างขับตรงมาหาเลโตและไล่จับเขา เลโตน่ะก็ได้วิ่งสุดฝีเท้าไต่กำแพงและกระโดดข้ามรถตำรวจที่มาจอดขวางไป เขาวิ่งผ่านตัวตึกและสะพานลอยที่เต็มไปด้วยคนไร้บ้าน แต่ตำรวจน่ะก็ยังไม่ลดละการเลิกตาม เลโตวิ่งผ่านกองขยะ สลัดตำรวจคนแล้วคนเล่า เมื่อเลโตวิ่งมาถึงจุดหนึ่ง เหล่าเด็กๆก็ต่างวิ่งกรูเข้ามา เลโตน่ะก็แปะมือกับพวกเขาก่อนที่จะวิ่งตรงไป แล้วพวกเด็กๆน่ะก็วิ่งมาขวางทางตำรวจไว้ และเริ่มขว้างปาข้าวของใส่เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ตำรวจตามเลโต้ได้ ต่อมาเลโต้ได้วิ่งขึ้นไปบนตึกของแก๊งหนึ่ง เมื่อตำรวจตามมาถึง ผู้คนของตึกนั้นก็เล็งปืนใส่พวกตำรวจทันทีทำให้ไม่มีใครกล้าบุกขึ้นมา เลโต้น่ะก็เดินขึ้นมาบนตึกได้แล้ว ก็พบกับชายผิวดำคนหนึ่งที่สวมเสื้อสีเหลือง เขาน่ะไม่พอใจที่เลโต้พาพวกตำรวจมา จึงได้ต่อยเข้าไปที่หน้าของเลโต้และก็เล็งปืนใส่ แต่แล้วโมโค ผู้เป็นหัวหน้าแก๊งคนผิวดำได้เดินเข้ามาห้ามไว้ ก่อนจะบอกให้ลูกน้องของเขาไล่ยิงขู่ผู้ตำรวจเพื่อไล่ให้พวกเขาออกไป โดยผู้ตำรวจน่ะก็รีบถอยรถหนีออกไปอย่างรวดเร็วทันที หมอโคน่ะก็ได้กล่าวว่าให้เลโต้น่ะเลิกเจาะกำแพงเถอะ แต่เลโต้น่ะก็ไม่ยอม เพราะกำแพง บี สิบสาม ที่ล้อมรอบเขตไว้ทำให้รู้สึกเหมือนเป็นกรงขัง แต่อีกฝ่ายน่ะก็ไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าอยู่ใน บี สิบสาม อย่างราชา ดีกว่าอยู่เหมือนหมาในปารีส เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับพฤติกรรมการไล่ระเบิดกำแพงของเลโต้ เวลาต่อมาได้มีรถขนของสีขาวที่กำลังขนส่งของบางอย่างออกไปนอกเขต บี สิบสาม ของบนรถก็คือแตงโมจำนวนมากที่ถูกส่งไปยังครัวในบาร์แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยคนเอเชีย แต่แล้วก็ได้เฉลยว่ามีการแอบซุกยาเสพติดไว้ในแตงโมเหล่านั้น ชายในชุดชาวจีนสีดำได้ขึ้นไปหาวูหัวหน้าของเขาที่อยู่ชั้นบน และก็กล่าวว่าของได้มาถึงแล้ว วูน่ะจึงสั่งให้สาวๆทุกคนในห้องออกไป ยกเว้นก็แต่สาวชุดสีชมพูคนหนึ่งที่กำลังเต้นอย่างยั่วยวน เมื่อไม่มีใครในห้องแล้ว วูน่ะจึงได้สั่งให้สาวคนนั้นเต้นให้ดีๆ และเริ่มลวนลามเธอ แต่แล้วสาวคนนั้นก็กลับหยิบปืนที่ซ่อนไว้ขึ้นมาเล็งใส่ที่หน้าของเขา และก็ได้กระชากวิกออก ก่อนจะเฉลยว่านั่นคือเดเมียนที่ปลอมตัวมา เขาน่ะใช้ด้ามปืนทุบวู และก็มัดวูไว้กับเก้าอี้ หลังจากที่มัดวูเสร็จสิ้น เดเมียนน่ะก็ได้เดินไปหาแก๊งลูกค้ายาเสพติดของวู ที่กำลังนั่งรอการเจรจาธุรกิจอยู่ และก็กล่าวว่าวูพร้อมแล้ว พวกลูกค้านั้นก็ติดกับและเดินตามเดเมียนเข้าไปในห้อง แต่แล้วเดเมียนก็ได้ใช้ปืนยาสลบยิงใส่ แล้วเขาน่ะก็ทยอยเรียกลูกค้าคนแล้วคนเล่าเข้าไปจัดการในห้องเรื่อยๆ หลังจากจับกุมเป้าหมายหลักผู้เป็นลูกค้าประจำของวูได้แล้ว เดเมียนจึงติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ และพวกเขาก็บุกเข้ามาในบาร์เพื่อจับกุม เดเมียนค้นพบทางหนีลับลงไปยังท่อระบายน้ำใต้เก้าอี้ที่วูนั่งอยู่ เขาปาระเบิดลงไปเพื่อเปิดทางให้เพื่อนตำรวจที่กำลังรอ เดเมียนได้โยนพวกลูกค้าคนแล้วคนเล่าที่เขายิงให้สลบ ลงไปยังข้างล่างท่อระบายน้ำ ในขณะเดียวกัน ลูกน้องของพวกลูกค้าก็พยายามพังประตูเข้ามาเพื่อช่วยคนของพวกเขา ขณะเดียวกันทางตำรวจจากประตูหน้าก็ยากที่จะเข้ามาช่วยเหลือเดเมียน เนื่องจากระบบรักษาความปลอดภัยของบาร์ที่ปล่อยแก๊สออกมาใส่พวกเขาและปิดประตูเหล็กไว้ด้วยระบบอัตโนมัติ จึงต้องล่าถอยออกไปก่อน ทางฝั่งเดเมียน กลุ่มชายชุดดำที่พยายามพังประตูห้องของวู ก็ได้เริ่มยิงใส่ประตู เดเมียนนั้นก็เผลอทำปืนของเขาตกลงไปในท่อระบายน้ำข้างล่าง เป็นจังหวะเดียวกับที่พวกเขาบุกเข้ามาได้พอดี เดเมียนก็ใช้ภาพวาดของแท้จากแวนโกะมาเป็นกรอบป้องกันไว้ทำให้ไม่มีใครกล้าโจมตีในตอนแรก แต่แล้วก็เริ่มเปิดฉากต่อสู้ขึ้น เดเมียนใช้ภาพวาดไล่ฟาดคน แต่แล้วเขาก็ทำภาพวาดหลุดมือขึ้นไปอยู่ชั้นลอย เดเมียนจึงเริ่มต่อสู้ด้วยหมัดและทักษะการเตะของเขา หลังจากนั้นเดเมียนก็เริ่มวิ่งไปตามทางของบาร์ เขาต่อสู้กับชายชุดดำที่ทยอยวิ่งเข้ามาเป็นคู่มือให้ทีละคนทีละคน ในเวลาเดียวกันหน่วยตำรวจเองก็พยายามเจาะประตูเหล็กที่ปิดกั้นตรงทางเข้าไว้เข้ามาทางฝั่งของเดเมียนเขาได้รูปภาพกลับคืนมาแล้วเขาใช้มันเป็นอุปกรณ์ต่อสู้และถือไปด้วยระหว่างที่เดินไปยังทางออกเหล่าชายชุดดำก็ได้กระหน่ำยิงใส่เดเมียนโดยย้ำว่าต้องให้โดนคนไม่ให้โดนภาพเดเมียนก็วิ่งไปหลบข้างเสาก่อนจะเตะรูปวาดเข้าไปในห้องครัวและตัวเขาเองก็กระโดดผ่านหน้าต่างระบายอากาศเข้าไปเช่นกันทางฝั่งตำรวจพวกเขาเริ่มเจาะประตูเหล็กเข้ามาได้แล้วตัดภาพกลับมาที่เดเมียนเขาเข้ามาถึงห้องครัวที่เป็นแลบในการผสมยาเสพติดก่อนจะพบว่าหนึ่งในคนผสมยาได้วางระเบิดห้องแลบไว้ด้วยโดยนับถอยหลังสองนาทีสุดท้ายเดเมียนนั้นก็ติดต่อเพื่อนร่วมงานของเขาเรื่องระเบิดและเริ่มต่อสู้กับเหล่าคนผสมยาด้วยมือเปล่าขณะเดียวกันหลังจากเดเมียนได้ติดต่อเพื่อนร่วมงานของเขาเรื่องระเบิดแล้วเหล่าตำรวจก็ขับรถมาทางรางส่งของจากด้านบนตรงมายังห้องครัวระเบิดเหลือสิบวิสุดท้ายเดเมียนอุ้มมันมาอย่างทนุถนอมแล้วนำมันมาวางไว้กับพื้นก่อนจะใช้ของที่เพื่อนของเขาส่งเข้ามาให้มันคือฝาครอบขนาดใหญ่ที่ทำจากเหล็กเดเมียนก็กุมมันไว้และระเบิดก็ทำงานตัวเขาและฝาครอบลอยขึ้นเล็กน้อยตามแรงระเบิดแต่เดเมียนก็ป้องกันการระเบิดได้สำเร็จทางฝั่งของตำรวจที่ประตูหน้าพวกเขาได้เจาะประตูเหล็กและเปิดมันได้สำเร็จเสียทีโดยเมื่อเปิดประตูออกกลับพบเพียงแค่เดเมียนที่ยืนหอบเหนื่อยอยู่และนั่นก็เป็นอีกครั้งที่เดเมียนทำงานคนเดียวทั้งหมดต่อมาภาพได้ตัดไปที่ตึกสูงชายในชุดสูทคนหนึ่งกำลังใช้เครื่องสแกนไปตามจุดต่างๆในห้องเพื่อที่จะหาเครื่องดักฟังแล้วเมื่อค้นพบว่าไม่มีเครื่องดักฟังแกสแมนผู้เป็นหัวหน้าก็อนุญาตให้ชายในชุดสูทอีกคนเข้ามาคุยธุรกิจได้พวกเขาน่ะกำลังคุยถึงการก่อสร้างสถานที่แห่งหนึ่งที่ตึกเป็นรูปทรงทันสมัยและสวยงามกลับไปทางฝั่งของเดเมียนเขานั้นกลับมายังบ้านของเขาเองเดเมียนได้เดินไปยังกำแพงในห้องของเขาและดูรูปภาพการสืบสวนทั้งหมดที่เขาใช้เวลามานานแต่แล้วก็มีเสียงเรียกชื่อดังมาจากในห้องนอนเดเมียนนั้นก็เดินเข้าไปก่อนจะเจอกับหญิงสาวคนรักที่กำลังนอนรอเขาอยู่ในระหว่างนั้นวิทยุตำรวจก็ดังขึ้นกล่าวถึงการค้นพบรถต้องสงสัยเดเมียนนั้นก็เลือกที่จะปิดวิทยุนั่นไปและใช้เวลากับคนรักของเขามากกว่าไปทำงานคืนนั้นในเวลาเดียวกันได้มีเด็กวัยรุ่นสองคนกำลังนั่งฟังเพลงจากวิทยุบนรถของพ่อพวกเธออีกฝั่งของถนนมีรถอีกคันจอดอยู่เป็นกลุ่มเด็กวัยรุ่นชายสามคนที่กำลังโทรหาดีเจในรายการเพลงให้เปิดเพลงง้อแฟนสาวของเขาซึ่งก็คือหนึ่งในสองสาวคนนั้นแต่แล้วก็มีตำรวจนายหนึ่งขับรถมาจอดตรงหน้ารถของสองสาวและถามหาใบขับขี่แต่พวกเธอนั้นก็ไม่มีอีกฝั่งของถนนมีชายในชุดดำสวมโม่งได้เล็งปืนไปยังกล้องวงจรปิดบริเวณนั้นเมื่อจัดการทำลายเสร็จสิ้นเขาน่ะก็ขับรถสีดำมาจอดข้างๆนายตำรวจที่กำลังจัดการสองสาววัยรุ่นสองตำรวจน่ะก็ยืนมองอย่างงุนงง โรลองชายในชุดสูทสีดำบนรถคันนั้นลงมาพูดคุยกับตำรวจและบอกว่าเขาน่ะเป็นกองกำลังพิเศษและก็ได้ไล่ทั้งสาววัยรุ่นและตำรวจให้กลับไปหลังจากไล่สองสาววัยรุ่นไปได้แล้วในตอนที่ตำรวจเผลอโรลองน่ะก็ชักปืนออกมายิงตำรวจจนเสียชีวิตทันทีก่อนจะลากรถตำรวจไปด้วยทางกลุ่มเด็กวัยรุ่นชายตกใจรีบก้มลงอย่างรวดเร็วแต่พวกเขาน่ะก็กำลังแอบถ่ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่พวกเขานั้นก็ตัดสินใจที่จะปล่อยภาพนี้ออกไปเพราะถือเป็นข่าวใหญ่มากที่ได้เห็นตำรวจฆ่ากันเองตัดกลับมาที่โรลองเขานะขับรถเข้ามาในเขต บี สิบสาม พร้อมรถกระบะคันหนึ่งที่ตามหลังมาเมื่อมาถึงใจกลางของเขตได้แล้วรถกระบะคันนั้นก็ปล่อยรถตำรวจก่อนหน้านี้ลงกลางถนนผู้คนใน บี สิบสาม งุนงงกับภาพที่เห็นพวกเขาน่ะก็เดินไปที่รถตำรวจพร้อมถือปืนโดยไม่มีใครรู้ว่ามีศพของตำรวจอยู่บนรถคันนั้นแล้วขณะเดียวกันโรลองจอดรถอยู่อีกฝั่งหนึ่งในมุมมืดก่อนที่เขานั้นจะชักปืนยิงใส่ผู้คนของ บี สิบสาม ทำให้กลุ่มคนพวกนั้นตกใจและคิดว่าตำรวจนะยิงปืนออกมาหาพวกเขาจากในรถตำรวจพวกเขาน่ะก็ยิงใส่รถตำรวจนั่นจนพรุนทันทีโดยที่ไม่รู้เลยว่าโรลองน่ะกำลังแอบถ่ายภาพการจัดฉากนี้ไว้อยู่ทางฝั่งเลโตเขาน่ะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นชายหนุ่มนั่งถือกล้องส่องทางไกลอยู่บนดาดฟ้าของตึกมองไปยังที่เกิดเหตุและเห็นรถสีดำคันนั้นซึ่งมีป้ายทะเบียนเขียนไว้ว่า ดี ไอ เอส เอส หรือ ดิส เวลาต่อมาตอนกลางวันของปารีสเดเมียนน่ะกำลังนอนกอดคนรักของเขาอยู่บนเตียงแต่กลับมีชายในชุดตำรวจสวมเกราะเต็มที่บุกเข้ามาเดเมียนน่ะตกใจมากและไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจนายหนึ่งได้เข้าไปค้นครัวของเดเมียนและพบยาเสพติดเข้าเดเมียนน่ะจึงถูกจับกุมตัวไปทันทีอีกฝั่งหนึ่งที่ทำเนียบรัฐบาลเหล่าผู้มีอำนาจในชุดสูทกำลังดูวิดีโอที่ ดี ไอ เอส เอส ถ่ายมาเมื่อคืนในวิดีโอเห็นว่าคนของ บี สิบสาม กระหน่ำยิงใส่รถตำรวจเหล่าผู้มีอำนาจนั้นก็ไม่พอใจที่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นและประธานาธิบดีก็กล่าวว่าควรให้เดเมียนไปจัดการคดีพวกนี้เพราะว่าเขาน่ะเป็นตำรวจฝีมือดีแต่หนึ่งในนั้นก็กล่าวว่าเดเมียนถูกจับกุมไปแล้วเมื่อเช้าด้วยคดียาเสพติดก่อนที่จะเสนอวอลเตอร์แกสแมนผู้เป็นหัวหน้าหน่วย ดี ไอ เอส เอส ซึ่งเป็นคนเดียวกันกับที่เคยคุยเรื่องธุรกิจตึกสูงเขาน่ะถูกเสนอให้มาทำงานแทนเดเมียนพวกเขาน่ะก็ตกลงมอบหมายหน้าที่นี้ให้แกสแมนในทันทีข่าวการปะทะของคนใน บี สิบสาม ที่ยิงใส่รถตำรวจได้แพร่กระจายไปทั่วปารีสผู้คนน่ะก็ต่างดูข่าวนั้นด้วยความสะเทือนใจต่างจากคนใน บี สิบสาม ที่ร้องเฮลั่นเพราะสะใจในคุกของป้อมตำรวจที่ บี สิบสาม มีชายผิวดำคนหนึ่งพยายามตะโกนบอกว่านี่มันคือการจัดฉากเพราะรถตำรวจในข่าวนั่นไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของ บี สิบสาม ด้วยซ้ำตำรวจนายหนึ่งนั้นก็ไม่พอใจยิงไปที่ชายผิวดำคนนั้นเพื่อจบชีวิตทันทีโดยที่ตำรวจคนอื่นๆนั้นก็พยายามห้ามแต่นี่ก็แสดงว่าความเกลียดชังได้แพร่กระจายไปทั่วแล้ว ต่อมาแกสแมนได้รับข่าวจากลูกน้อง มีการเปิดเผยภาพกล้องวงจรปิดเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อคืน แกสแมนนะก็รู้ทันทีว่าในบริเวณนั้นมีรถของพวกวัยรุ่นเด็กหนุ่ม ที่มาจอดเพื่อเกี่ยวแฟนสาวของพวกเขา และวัยรุ่นเด็กหนุ่มพวกนั้นก็แอบถ่ายภาพเหตุการณ์จริงไว้ทั้งหมดแล้ว แกสแมนนะก็โมโหมาก และสั่งให้ลูกน้องของเขาตามหากลุ่มเด็กวัยรุ่นนี้ให้เจอ ตัดกลับมาที่เลโต เขาน่ะกำลังดูข่าวคนของ บี สิบสาม กระหน่ำยิงรถตำรวจ หนึ่งในวัยรุ่นหนุ่มคนนั้นที่แอบถ่ายเหตุการณ์จริงไว้วิ่งมาหาเลโต และได้ส่งไฟล์ภาพให้เขาทันทีด้วยความหวาดกลัว เขาน่ะโดน ดี ไอ เอส เอส ที่หาตัวเจอวิ่งไล่ตามมาด้วย จนสุดท้ายวัยรุ่นหนุ่มโดนพวก ดี ไอ เอส เอส จับกุมเข้าจนได้ โดยมีเลโตแอบมองจากชั้นบน คอยสังเกตการพวก ดี ไอ เอส เอส อยู่ห่างๆ ภาพตัดไปที่เดเมียน เขาน่ะถูกพามาที่คุก เดเมียนจัดการนายตำรวจสองคนที่คุมตัวเขามา โดยการเอาขารัดคอพวกเขา และบอกว่าเขาขอโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ พวกตำรวจน่ะก็จำใจต้องส่งโทรศัพท์ให้เดเมียน แล้วเดเมียนน่ะก็ต่อสายตรงไปหาเลโต บอกว่าเขาน่ะโดนจับและโดนยัดยา และขอให้เลโตมาช่วยก่อนที่เขาจะโดนย้ายคุก ทางฝั่งแกสแมน เขาได้รับสายโทรศัพท์จากลูกน้อง ซึ่งมีการรายงานว่าเดเมียน ได้โทรศัพท์ออกไปจากนอกเรือนจำ ใช้โทรไปหาเลโต แกสแมนได้ยินดังนั้น จึงส่งลูกน้องไปจับเลโต้ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้มีภัยคุกคามเพิ่มเติมเกิดขึ้น ทางด้านของเลโต เขาน่ะเดินกลับมาที่บ้านของเขาด้วยท่าทีสบายๆ แต่ก็ได้วางกับดักบริเวณหน้าห้องพักเอาไว้ แล้วเลโต้น่ะก็เริ่มฟังข้อความเสียงจากโทรศัพท์ของเขา ซึ่งมันก็ค้างถึง เก้า ข้อความเสียง และข้อความของเดเมียนเป็นอันดับสุดท้าย ในเวลาเดียวกันหน่วย ดี ไอ เอส เอส ได้ขับรถบุกมาจอดหน้าที่พักของเลโต้พรรคพวกของเลโต้ก็พยายามป้องกันพื้นที่ไว้ แต่ก็ไม่สำเร็จ พวกเขาถูก ดี ไอ เอส เอส ยิงเสียชีวิตทันที ภาพตัดกลับมาที่เลโต้ เขาน่ะกำลังดูคลิปวิดีโอที่พวกกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มถ่ายเอาไว้ เขาได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ทางการที่ ดี ไอ เอส เอส ยิงตำรวจเสียชีวิตคารถ และนำมาจัดฉากในเขต บี สิบสาม เมื่อคืนนี้ ทางฝั่ง ดี ไอ เอส เอส พวกเขาน่ะก็กำลังวิ่งขึ้นไปยังห้องพักของเลโต้พร้อมกับอาวุธหนัก ในเวลาเดียวกัน ข้อความเสียงจากเดเมียนก็ได้เปิดขึ้น เลโต้น่ะก็หันไปมองโทรศัพท์ของเขาและตั้งใจฟัง และในที่สุดเลโต้ก็ปะติดปะต่อเรื่องราวได้ว่า เดเมียนถูกจัดฉากยัดเข้าคุก เพื่อที่กลุ่มคนที่อยากทำลายเขต บี สิบสาม จะได้ส่งหน่วย ดี ไอ เอส เอส เข้ามาจัดการงานแทนเดเมียน โดยใช้วิธีการสกรปรกด้านนอกห้องของเลโต้ ดี ไอ เอส เอส ได้วิ่งมาถึงจนได้ พวกเขาน่ะเตะกับดักที่เลโต้วางไว้ เลโต้จึงรู้ทันทีว่ามีคนอยู่ด้านนอกห้องของเขา ประตูห้องของเลโต้ถูกระเบิดออก ชายหนุ่มพุ่งตรงออกไปทางหน้าต่าง และปีนขึ้นไปชั้นบนของตึก พวก ดี ไอ เอส เอส ต่างก็วิ่งไล่ตามเลโต้ขึ้นไป แต่เลโต้น่ะก็คล่องแคล่วกว่าพวกเขา เขาน่ะกระโดดข้ามตึกและจัดการพวก ดี ไอ เอส เอส ที่พยายามขวางทาง ส่วนพวก ดี ไอ เอส เอส ไม่มีใครเชี่ยวชาญทักษะปากัวได้เท่ากับเลโต้ จึงได้แต่วิ่งตามหลัง เลโต้น่ะก็คว้าท่อนเหล็กเอามาขึงกับเสาไฟ และโหนตัวลงไปยังอีกตึกหนึ่ง แต่พวก ดี ไอ เอส เอส ก็ยังอยู่ทุกที่เต็มไปหมด พวกมันน่ะพยายามวิ่งไล่ตามจับเลโต้ จนในที่สุดเขาก็ลงมาถึงชั้นล่าง แล้ววิ่งเข้าไปในตลาด ต่อมาเลโตวิ่งหนีรถของ ดี ไอ เอส เอส ที่ขับตามหลัง เขาวิ่งออกนอกเส้นทางตลาด ตรงไปยังซอกแคบๆที่รถตามมาไม่ได้ จนทำให้เลโต้น่ะหนีรอดไปได้ หลังจากนั้นทางฝั่งแกสแมนได้รับสายจากโรลอง แกสแมนน่ะก็ไม่พอใจที่ลูกน้องของเขาไม่มีใครจับเลโต้ได้ แต่โรลองน่ะก็พยายามอธิบายว่าเลโต้น่ะไวเหมือนปลาไหล เมื่อแกสแมนถามถึงสถานการณ์ใน บี สิบสาม โรลองน่ะก็รายงานว่าที่นี่เหมือนกับนรก ผู้คนต่างสะใจที่ตำรวจตาย และนั่นหมายความว่าแผนของ ดี ไอ เอส เอส กำลังไปได้สวย ในขณะเดียวกัน แกสแมนน่ะก็นั่งรถออกไปจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขับผ่านเลโต้ที่เดินผ่านมาถึงพอดี เลโต้พอมาถึงก็ได้เอาหัวของตัวเองโขกไปที่หัวของหัวหน้าตำรวจ จนเขาน่ะสามารถเข้ามาในคุกจนได้เวลาถัดมาในวันเดียวกัน เลโต้เข้ามาในคุก เขาทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่คุมตัวไว้ ก่อนจะได้ไต่ขึ้นไปทางท่อระบายอากาศ และบุกเข้าไปในเขตคุมขัง เพื่อช่วยเดเมียนที่กำลังนั่งกุมขมับในห้องขังเพียงลำพังอยู่ออกมา ในที่สุดสองคู่หูก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เลโตและเดเมียนเริ่มต่อสู้กับผู้ตำรวจเพื่อหาทางหนีออกไปจากคุก พวกเขาได้ใช้เส้นทางไต่สายเคเบิลของลิฟต์ขึ้นไป เสียงสัญญาณเตือนดังไปทั่วสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้คนต่างวิ่งหนีกันจ้าละวัน ทางฝั่งโรลองที่เพิ่งขับรถมาถึง ลูกน้องของเขาน่ะก็มารายงานเรื่องเดเมียนที่หนีออกจากคุกไปได้ โดยไม่รู้ว่าเดเมียนและเลโต้ยังอยู่ในตึก พวกเขาน่ะจึงเร่งกำลังตามหาทันที ขณะเดียวกันที่ทำเนียบรัฐบาล ประธานาธิบดีตึงเครียดกับสถานการณ์อาชญากรรมที่เกินจะควบคุมไหว พวกเขาต่างคุยกันว่า เค บี สิบสาม นั้นเกินจะเยียวยาแล้ว ถ้าหากเราไม่รีบระงับ อาจจะเกิดสงครามกลางเมืองได้ แกสแมนก็ได้นำเสนอความเห็นว่าให้อพยพผู้คนภายใน สิบสอง ชั่วโมง และระเบิดตึกสูงที่อาจเต็มไปด้วยอาวุธและยาเสพติด เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู โดยเมื่อทำเช่นนี้แล้วก็จะสามารถสร้างย่านที่พักอาศัยใหม่ได้ด้วย แต่ประธานาธิบดีนั้นก็กลับไม่เห็นด้วย เพราะ สิบสอง ชั่วโมงไม่สามารถอพยพผู้คนเป็นล้านได้ อย่างน้อยก็ต้องมีคนไม่ยอมออกมาแน่ๆ แต่แกสแมนก็สวนกลับว่าไม่มีใครสนใจอาชญากรอย่างพวกเขาหรอก สุดท้ายประธานาธิบดีก็สั่งให้ดำเนินแผนการนี้ แต่เขาน่ะก็ยังยืนยันกับแกสแมนว่าผู้อยู่อาศัยทุกคนต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นมนุษย์ ในเวลาเดียวกันนั้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เลโตและเดเมียนกำลังไต่ไปตามท่อระบายอากาศ ตำรวจน่ะก็กำลังวิ่งไปทั่วทุกพื้นที่ ซึ่งเลโตน่ะก็เริ่มอธิบายให้เดเมียนฟังว่าพวกคนใหญ่คนโตคงจัดฉากยัดยาให้เดเมียน ก็เพื่อไม่ให้เดเมียนจัดการงานสำคัญที่อาจขัดขวางพวกเขา แล้วเลโตก็เล่าเรื่องตำรวจถูก ดี ไอ เอส เอส ยิง และได้นำไปจัดฉากว่าถูกคนใน บี สิบสาม ฆาตกรรม แถมกลุ่มชายชุดดำที่บุกเข้ามาในห้องพักของเลโต และจับกุมเด็กวัยรุ่นผู้ถ่ายคลิปก็ล้วนเป็นคนของ ดี ไอ เอส เอส ทั้งสิ้น โดยเดเมียนนะก็บอกว่าต้องหาหลักฐานเพิ่มเติม เพราะแค่คลิปวิดีโออันเดียวมันไม่เพียงพอ พวกเขาจึงตัดสินใจจะบุกออฟฟิศของแกสแมน ทั้งสองหนุ่มเดินทื่อๆไปยังออฟฟิศของแกสแมนกล่าวว่าถ้าหากทำตัวปกติแล้วจะดูไม่ผิดสังเกต แต่คนของแกสแมนก็กลับจำได้ทำให้เลโตและเดเมียนต้องต่อสู้กับพวกตำรวจอีกครั้งโดยหมัดและลูกเตะทั้งสองคนโดนตำรวจล้อมตรงโถงทางเดิน เดเมียนน่าเสนอว่าเขาจะรับมือกับพวกตำรวจทั้งหมดเอง และให้เลโตไปยังออฟฟิศของแกสแมนให้ได้ เลโตน่ะจึงกระโดดไปทางหน้าต่าง และก็ได้ไต่ไปตามตึก ทางฝั่งเดเมียน เขาน่ะก็เริ่มต่อสู้กับพวกตำรวจที่ดาหน้าเข้ามาทีละคนโดยฝีมือการต่อสู้ชั้นสูง ซึ่งก็ไม่มีใครสู้เขาได้สักคน แต่กำลังเสริมน่ะก็มีมาเพิ่มเรื่อยๆ จนถึงขั้นตึงมือ ทางฝั่งเลโต เขาน่ะขึ้นมาถึงออฟฟิศของแกสแมนหญิงสาวชราคนหนึ่งในออฟฟิศตกใจ แต่เลโต้ก็ไม่ได้ทำอะไรเธอ และก็ขอให้เธอน่ะอยู่เงียบๆ ในขณะเดียวกัน เดเมียนน่ะยังคงต่อสู้กับกองตำรวจที่ถาโถมเข้ามา ในที่สุดโรลองและ ดี ไอ เอส เอส ก็ตามมาถึง พวกเขาเล็งปืนใส่เดเมียน โรลองน่ะสั่งให้เดเมียนยอมมอบตัวซะดีๆ แต่เลโต้ก็ได้มาถึงก่อนทางหน้าต่าง เขาบอกให้เดเมียนออกไปด้วยกัน เดเมียนจึงกระโดดออกนอกหน้าต่างทันที ท่ามกลางความตกใจของทุกคน ตกลงไปที่หลังคารถตำรวจที่จอดอยู่ข้างล่าง โรลองน่ะก็พยายามยิงไล่ แต่เดเมียนน่ะก็ซิ่งรถหนี สองหนุ่มน่ะก็ขับรถหนีไปในกรุงปารีสด้วยกัน ท่ามกลางการไล่ล่าของรถจาก ดี ไอ เอส เอส แล้วพวกเขาน่ะก็ขับรถกลับเข้าไปในตึกสำนักงานตำรวจอีกครั้ง ก่อนจะขับรถชนเข้าไปในออฟฟิศของแกสแมนด้วยความแค้น และพุ่งทะลุออกหน้าต่าง ต่อมาแกสแมนได้รับสายโทรศัพท์จากโรลอง กล่าวว่าเดเมียนหนีไปแล้ว พร้อมกับเลโต้ที่บุกเข้ามาช่วย และก็ได้ขับรถทะลุออฟฟิศของแกสแมนออกไป แกสแมนน่ะก็สั่งว่าให้ตามหาสองคนนั้นให้เจอ แล้วฆ่าทิ้งทันทีขณะเดียวกันที่เขต บี สิบสาม ประชาชนกำลังถูกอพยพออกอย่างวุ่นวายไปหมด โดยที่พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะถูกพาไปที่ไหน เดเมียนและเลโต้เดินแทรกผู้คนไปตามทาง ระหว่างที่เดินทางอยู่ในเขต บี สิบสาม ก็มีคนยิงปืนลงมาจากดาดฟ้า ทำให้เดเมียนและเลโต้ต้องเข้าที่กำบังเพื่อหลบกระสุน ก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจลุยและวิ่งออกมาจากที่กำบัง เดเมียนและเลโตเข้าไปในตึกซึ่งเป็นแก๊งของชาวจีน โดยบอกว่าเขามาขอพบทาโอหัวหน้าแก๊งเพื่อเจรจาธุรกิจ เลโตน่ะยื่นข้อมูลของแกสแมนให้กับทาโอ บอกว่าเขาน่ะจะยกข้อมูลพวกนี้ให้ หลังจากได้ดูมัน ในนี้น่ะมีข้อมูลที่สามารถหยุดพวก ดี ไอ เอส เอส ได้ เธอน่ะจึงรับข้อเสนอเวลาถัดมา เลโตและเดเมียนกำลังดูข้อมูลที่ขโมยมาจากแกสแมน ก่อนที่จะพบว่ามีการเขียนแผนการระเบิดตึกเอาไว้ เพื่อที่จะนำไปสร้างย่านที่พักอาศัยใหม่หรูหรา โดยอ้างว่าการถล่มตึกมาจากการจัดการความไม่สงบในเขต บี สิบสาม ขณะเดียวกันได้มีเฮลิคอปเตอร์จอดเหนือเขต บี สิบสาม และตึกที่เลโตกับเดเมียนกำลังอยู่พวกเขากำลังบุกเข้ามาเพื่อติดตั้งเลเซอร์ให้เป็นตัวนำวิถีมิสไซล์ โดยเดเมียนก็ได้สารภาพกับทาโอและแก๊งของเธอว่าเขานั้นคือตำรวจ และทุกคนก็ต้องวางอคติลงในตอนนี้เพื่อจัดการกับ ดี ไอ เอส เอส ทาโอน่ะจึงยอมจับมือร่วมงานกับเดเมียน เมื่อทาโอถามถึงแผนการของเดเมียน ภาพได้ตัดไปที่การรวมกันของห้าแก๊งต่างๆในเขต บี สิบสาม ที่ต้องจับมือกันเฉพาะกิจ ต่อมาเลโตแอบกระซิบบอกเดเมียน แนะนำตัวถึงหัวหน้าแก๊งต่างๆ ได้แก่อาลีเค หัวหน้าแก๊งชาวอาหรับ ผู้เกิดมาเป็นนักฆ่า ข้าว ชายผู้มีรอยสักเต็มตัว และตัดทรงผม skinhead ลิตเติ้ลมอนทานาหัวหน้าแก๊งชาวแอฟริกัน รวมถึงมอลโคก็มาด้วยเช้านี้หัวหน้าแก๊งทั้ง ห้า ก็ได้มารวมตัวกันแล้ว แล้วทาโอก็ได้กล่าวถึงแผนการของ DISS ว่าพวกเขาตั้งใจจะถล่ม บี สิบสาม และเธอต้องการให้ทุกคนเข้าร่วมกันหยุดยั้ง DISS แล้วเหล่าหัวหน้าแก๊งนั่นก็เริ่มยกมือเห็นด้วยที่จะหยุดยั้งพวกเขา เดเมียนได้เข้ามาอธิบายแผน บอกว่าจะให้ชาวแก๊งอพยพผู้คนที่เหลือออกไปให้หมด และก็ต้องการนักสู้ฝีมือดีสัก สามสิบ คน แต่จะไม่มีการใช้ปืน ทุกคนเพียงแค่ลอบเข้าไปปลดชนวน ซึ่งเป้าหมายอยู่ในใจกลางปารีส ต่อมาทางฝั่งของประธานาธิบดี เขานั่งรถได้มาถึงทำเนียบรัฐบาลแล้ว แกสแมนนะก็สั่งให้เพิ่มการรักษาความปลอดภัย โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าเลโตและเดเมียนแอบส่องกล้องมองลงจากด้านบนดาดฟ้าของอีกตึกอยู่ ภาพตัดมาที่ฝั่งประธานาธิบดีในห้องทำงาน ประธานาธิบดียังคงยืนยันการอพยพผู้คนให้สำเร็จ แต่นายพลนะก็กล่าวว่ายังเหลือผู้คนอยู่ ต่อมานายพลนะก็รับกระเป๋าหนึ่งมาจากทหาร และวางลงบนโต๊ะต่อหน้าประธานาธิบดี แล้วเขาก็ได้สอนวิธีการสั่งยิงให้กับประธานาธิบดี โดยการเสียบกุญแจลงในช่องที่สอง ทางด้านของทาโอและหัวหน้าแก๊งคนอื่นๆ พวกเขานะเริ่มปฏิบัติภารกิจกันแล้ว ทันใดนั้น ประธานาธิบดีก็ได้ดึงกุญแจที่เสียบลงในกล่องออก เขากล่าวว่าเขาน่ะไม่สบายใจกับเรื่องนี้ แกสแมนน่ะก็พยายามโน้มน้าวว่าคนใน บี สิบสาม เป็นเดนคนที่ไม่เคารพกฎหมาย เที่ยวปล้นฆ่าคนไปทั่ว เพราะฉะนั้นหนทางการจัดการเรื่องนี้ไม่ใช่การเจรจา แต่เป็นการถอนรากถอนโคน ภาพตัดไปทางฝั่งแก๊งทั้งห้าที่ร่วมปฏิบัติภารกิจกับเดเมียนและเลโต พวกเขาได้แทรกซึมเข้ามาในทำเนียบรัฐบาลได้แล้ว ทุกคนน่ะต่างบุกเข้ามากระทืบทหารและตำรวจที่ขวางทางไว้ ตัดกลับไปที่ประธานาธิบดี เขาน่ะกำลังฟังแกสแมนที่พยายามโน้มน้าวให้จุดระเบิด โดยวาทศิลป์ของแกสแมนทำให้ประธานาธิบดีนั้นเข้าใจในมุมของแกสแมน แต่ก็ยังมีทีท่าไม่สบายใจนัก ขณะเดียวกันกองกำลังตำรวจพยายามห้ามเหล่าแก๊งที่บุกเข้ามาอย่างเต็มที่ เลโตและเดเมียนแยกตัวออกมา บุกนำหน้าไปด้วยกันก่อน เวลาเดียวกันในห้องของประธานาธิบดี เขาสั่งให้นายพลใช้เฮลิคอปเตอร์ที่มีระบบสแกนความร้อนทำการสแกนอาคารทั้งหมด เขายืนยันว่าจะไม่สั่งยิง จนกว่าจะมั่นใจว่าประชาชนถูกอพยพไปหมดแล้ว และนั่นทำให้แกสแมนรู้สึกไม่พอใจ อีกฝั่งหนึ่ง เดเมียนและเลโตใช้ทักษะการปีนป่ายและต่อสู้ พยายามบุกฝ่าเหล่าตำรวจและทหารเข้ามา ตัดกลับมาที่ฝั่งนายพล ทหารได้เข้ามารายงานนายพลและแกสแมนว่ามีแก๊งบุกเข้ามา และไม่สามารถต้านทานไว้ได้ เนื่องจากว่ามีจำนวนเยอะเกินไป แกสแมนนะจึงกล่าวว่าเขาจะจัดการเอง หลังจากนั้นแกสแมนได้เดินไปหาโรลอง และสั่งให้โรลองน่ะไปทำหน้าที่ ทาโอเดเมียนเลโตอาลีเคและคาว เดินมาด้วยกันที่โถงทางเดินในทำเนียบรัฐบาล ทาโอน่ะบอกให้พวกเขานำไปก่อน และเธอน่ะจะจัดการที่นี่เอง หญิงสาวดึงปิ่นปักผมตัวเองออกมาควง และเริ่มสู้รบกับพวกทหารโดยมือและลูกเตะ เพราะมีดที่เธอใช้หนีบผมเปียตัวเองอย่างสวยงามและพลิ้วไหว ทางฝั่งลิตเติ้ลมอนทานาเขาแหกกฎเรื่องการใช้ปืน แต่เขาน่ะก็แค่ใช้ยิงไปยังเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ส่งผลให้ไฟในอาคารติดติดดับดับๆ เมื่อเดเมียน หมอโค ลิตเติ้ลมอนทานา เลโต ข้าว และอาลีเคเข้าใกล้ห้องประธานาธิบดี พวกเขาน่ะก็พบกับโรลอง และเดเมียนก็ได้เข้าสู้หนึ่งต่อหนึ่งกับโรลองเอง ระหว่างที่โรลองเผลอ เดเมียนน่ะก็เตะเข้าไปที่เป้ากางเกงของโรลองจังๆ จนเขานั้นน็อกไปในทันที เดเมียนได้เปลี่ยนจากคนเคร่งกับกฎกติกา มาเป็นคนที่ปรับตัวตามสถานการณ์แบบเลโต้ไปแล้ว ทางฝั่งประธานาธิบดี นายพลได้เดินเข้ามาบอกประธานาธิบดีว่าได้ทำการอพยพผู้คนออกไปหมดแล้ว ประธานาธิบดีน่ะก็รู้สึกแปลกๆกับเรื่องนี้ แต่นายพลก็พยายามยืนยันบอกว่าอาคารทั้งห้าที่เป็นเป้าหมาย missile นั้นปลอดคนเรียบร้อย แล้วนายพลก็เสียบกุญแจลงในช่องสองของกล่อง และยื่นให้ประธานาธิบดีเป็นคนสั่งยิง ขณะเดียวกันเครื่องบินรบได้บินอยู่เหนือน่านฟ้าของเขต บี สิบสาม เรียบร้อยแล้ว ประธานาธิบดีพยักหน้า และหมุนกุญแจในกล่องหนึ่งครั้ง แต่แล้วทันใดนั้น ประตูห้องก็ถูกเปิดออกเหล่าหัวหน้าแก๊งบุกกันเข้ามาทำให้ประธานาธิบดีรีบเก็บกุญแจสั่งยิงทันที ก่อนที่จะไขจนเสร็จ แล้วเมาโคน่ะก็ได้ต่อยเข้าไปที่หน้าของนายพลที่พยายามมาขวาง เดเมียนและเลโตเดินมาหาประธานาธิบดี ก่อนที่จะส่งหลักฐานให้ประธานาธิบดีดู เลโตน่ะก็ใส่แผ่นดิสเข้าไปในคอม และพบกับคลิปวิดีโอที่กลุ่มเด็กวัยรุ่นหนุ่มถ่ายไว้ เกี่ยวกับการจัดฉากฆ่าตำรวจของ ดี ไอ เอส เอส และโยนความผิดให้กับคนของ บี สิบสาม เดเมียนได้รายงานกับประธานาธิบดีว่าแกสแมนหาเรื่องให้เกิดการถล่มตึกให้ได้ แม้ว่าจะต้องมีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต หรือเกิดการจลาจลในเมือง เพราะเมื่อการถล่มตึกเสร็จสิ้น ก็จะดึงให้คนร่ำรวยเข้ามาสร้างย่านที่พักอาศัยใหม่ โดยแลกกับเงินใต้โต๊ะก้อนโต และกล่าวว่า ดี ไอ เอส เอส ได้พยายามจับเขายัดเข้าคุก โดยข้อหายาเสพติดที่เดเมียนไม่ได้เป็นคนเสพหรือครอบครอง และเมื่อประธานาธิบดีรู้เรื่อง แกสแมนน่ะก็รู้ในทันทีว่าเขาซวยแล้ว เขาน่ะก็ชักปืนขึ้นมา และจับประธานาธิบดีไว้เป็นตัวประกัน ก่อนจะลากประธานาธิบดีไปหลังโต๊ะทำงาน บังคับให้เขาหยิบกุญแจขึ้นมา และไขลงในกล่องเพื่อสั่งยิง ประธานาธิบดีก็ไม่มีทางเลือก จึงต้องจำใจเสียบกุญแจเข้าไปในกล่อง ก่อนที่จะไขมันเพื่อยืนยันคำสั่งยิง แต่เขาก็พยายามโน้มน้าวแกสแมนว่าให้หยุด แกสแมนในเวลานี้คลั่งไปแล้ว เขาเอาแต่พูดเรื่องศักดิ์ศรี เรื่องอุดมการณ์ที่ต้องจัดการให้สำเร็จ แต่ชาวแก๊งนั้นก็กลับบอกว่าพวกเขาเข้าใจในอุดมการณ์ฝั่งของเขามากกว่า จากแก๊งต่างๆต้องหันมาร่วมมือกัน สามัคคีกัน เพื่อจัดการกับแก๊สแมน แต่แก๊สแมนนั้นก็ไม่สนใจ และพยายามสั่งให้ประธานาธิบดีกดปุ่มยิง ทางด้านเลโต เขาน่ะเดินไปอีกฝั่งของห้อง แก๊สแมนน่ะพยายามสั่งให้เลโตหยุดอยู่เฉยๆ ระหว่างที่ความสนใจของแก๊สแมนมุ่งไปที่เลโต เดเมียนน่ะก็ได้พุ่งเข้าไปเตะหน้าแก๊สแมนทันที เขาเตะปืนของแก๊สแมนทิ้ง ประธานาธิบดีก็รีบถอนกุญแจออกจากกล่อง และหัวหน้าแก๊งทั้งห้าก็ต่างรุมกระทืบแก๊สแมน ประธานาธิบดีนั่งลงกับเก้าอี้ และกล่าวขอบคุณหัวหน้าแก๊งทั้งห้า เขานั้นติดหนี้ทุกคนรวมถึงประเทศนี้ด้วย เขาสัญญาว่าภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง จะอัดงบประมาณก้อนใหญ่เพื่อให้ย่าน บี สิบสาม นั้นฟื้นตัวในทางที่เหมาะสม แต่เลโตน่ะก็กลับขอให้ประธานาธิบดีถล่มตึก และสร้างย่านที่พักอาศัยใหม่ ให้มีสวนสาธารณะ ผู้คนได้มีงานทำ และประธานาธิบดีก็รับปาก พร้อมกับมอบหมายโครงการฟื้นฟูให้เดเมียนเป็นคนจัดการ และเดเมียนก็ส่งกล่องสั่งยิงให้กับประธานาธิบดี แม้เขาจะดูตกใจ แต่ก็เสียบกุญแจลงไป โดยให้เดเมียนและเลโตเป็นคนหมุนกุญแจด้วยกัน และประธานาธิบดีเป็นคนกดปุ่มแดงปิดท้าย เสียงระเบิดดังขึ้นจากภายนอก ทุกคนได้แต่ยืนรับฟังเสียงนั้นเงียบๆ แล้วหนังก็จบลง ก็จบไปแล้วสำหรับ District 13 Ultimatum ปี สองพันเก้า หนังแอคชั่นเดือดทะลุกำแพง ที่ไม่เพียงแค่โชว์ฉาก parkour สุดระห่ำแต่ยังแฝงประเด็นการต่อสู้กับอำนาจรัฐและความอายุติธรรม เดเมียนและเลโตต้องฝ่าฟันทั้งตำรวจนอกรีตและแก๊งเจ้าถิ่น เพื่อรวมใจคนในเขต สิบสาม และเปิดโปงความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ใครที่ชอบหนังแอคชั่นมันส์ระเบิดเมืองห้ามพลาดเด็ดขาด และก่อนจากกัน ฝากกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Movie for You ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ